ครับพอเราขึ้นมาแต่ละชั้นนี่นะฮะจะแบ่งชัดเจนเลยว่าฝั่งซ้ายมือผมคือห้องพักเป็น dorm
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝั่งขวามือผมนี่คือส่วนที่ toilet แล้วก็เนื่องจากที่มีจำกัดมากเลยเป็นสามชั้นนี่ก็เลยสไลด์สารเนี้ยน่าสนใจมากผมชอบไอเดียนี้มากเลยนะฮะ
Toilet
กลายเป็นห้องน้ำสี่ชั้น เพื่อเพิ่มปริมาณห้องน้ำขึ้นนะครับแล้วเสน่ห์คือเราเห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
รูปทรงของบันไดเนี่ยสนุกมากเลยฮะเลื้อยไปเลื้อยมาผมว่านี่คือเสน่ห์นะมันทำให้อาคารนี้น่าสนใจตัวเนี้ยตัวเป็นเป็นโถงจ่ายที่ที่มีประสิทธิภาพสูงมากเลย แล้วก็มีการเปิดแสงจากข้างบนนะครับเป็นหลังคาใสลงมาก็ทำให้ที่ชุดนี้ผมว่ามัน มันไม่อับไม่ชื้นอ่ะเพราะห้องน้ำเนี่ยบางบางทีถ้าเราถ้าเราไม่มีการ ventilation ที่ดีนะปัญหาเยอะนะครับ ว้าวนี่คือ dorm ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีกี่ห้องฮะมีกี่เตียงฮะ
ชั้นนี้เป็น mixed dorm ครับมีสิบแปดเตียงครับ
โอ้โหไม่น้อยเลยนะนี่ก็นี่คือนี่คือเรียลตี้ทีวีนะ
เตียงไปปกติแต่ละคนก็จะมีเตียงแล้วก็จะมีตู้เก็บของใต้เตียง
อืม
แล้วก็ในแต่ละ unit ก็จะมีไฟมีมีปลั๊กมีอะไรครับ
เพราะเสน่ห์อย่างหนึ่งของของตึกแถวในยุคเก่าๆเนี่ยแปดสิบปีเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบปีที่แล้วเนี่ยเพดานก็สูงนะ
ใช่ครับเพดานสูงตอนมาดูที่ที่ชอบก็คือเพดานสูง
ก็ งั้นข้างในไม่ไม่อึดอัดนะ
ใช่ครับ
เยี่ยม ครับครับนี่ขนาดผมสูงร้อยร้อยแปดสิบเซนนะ
ครับ
ยังรู้สึกสบายๆเลยนะไม่ไม่อึดอัดเลยนะเนี่ยแล้วมีผ้าม่านรูดเนี่ยครับ
ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัว
แล้วก็ ผมชอบคือแสงจากข้างนอกเนี่ย เข้ามาเหลือเฟือเลย จะนอนอยู่ก็มอง มองดู
มองเห็นชีวิต ของ
พ่อค้าเชียงกงขาย
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
เครื่องยนต์มือสองอยู่นะครับก็โอเคสนุกดีนะครับแล้วก็ประหยัดมากเลย
ใช่ครับ ใช่
คืนหัวเท่าไหร่เนี่ยต่อคืน
ของผมอยู่สามร้อยครับ
สามร้อยบาท
ประมาณสามร้อย
สามร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ว่าผมขออนุญาตมานอนทั้งคืนนะมันสามร้อยบาท ว้าว ผมชอบมากเลย ข้างบนนี่เป็น lady dorm คือเป็นที่เป็นเป็น Hostel สำหรับผู้หญิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Lady Dorm อยู่ทางด้านนี้
แต่นี่ผมชอบ นี่คือห้องน้ำนะครับ
ห้องอาบน้ำ
ห้องน้ำรวมชายหญิง
ใช่ครับ
อ่ะไปนี่ก็โอ้โห เห็นชีวิตจริง ๆ เลยของของ
ตอนแปรงฟันตอนเช้าก็จะเห็นพระเดินบิณฑบาตเห็นเด็กไปโรงเรียนเลยครับ
เนี่ย กำลังกำลังเจีย เจียเหล็กเลยเนี่ย
อันนี้ก็เป็นของที่อยู่บนทรงวาดเนี่ยครับก็ซื้อจากของจากที่นี่มา
เหรอ
ก็จะมีร้านที่ทำถังพวกนี้อยู่อยู่หลายร้าน
ที่สมัยคุณย่าผมเนี่ย เขาไปใส่พวกทีใส่น้ำแข็งบ้างอะไรบ้างนะ แล้วก็รีบๆก็เห็นวัด
เห็น
วัดไตรมิตร
วัดไตรมิตรอยู่ตรงนี้ครับก็จะฝรั่งก็จะมาถ่ายรูปมุมนี้เป็นเป็นเป็นมุมหลักเลยครับชั้นนี้
เห็นชีวิตของคนกรุงเทพจริงๆเลย
ตามชื่อของที่พักเลยครับว่า Bangkok Story จริงๆครับ
โอ้เยี่ยมมาก ท่านผู้ชมครับก็คงไม่อะไรดีกว่าการนั่ง จิบกาแฟ ดริปค่อยๆหยดทีละหยด
ใช่ครับ
นะครับอันนี้นี่ชุดนี้จากเวียดนามเลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวอุปกรณ์นี่มาสั่งมาจากเวียดนามครับ
โอ้เยี่ยมมากเลย
แล้วก็มาใช้
แล้วก็แล้วก็เฝ้าดูชีวิตนะฮะดูโลกที่มันเคลื่อนตัวไปกี่เดือนที่เปิดมาเนี่ย
ครับ ผมเปิดมาทั้งหมดสี่เดือน
สี่เดือนแล้วสี่เดือนนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
จริงๆมากกว่าที่คิดนะครับคือเริ่มจาก ทำตั้งใจทำ Hostel สุดท้ายกลายเป็นว่าคาเฟ่ที่เราตั้งใจว่าจะให้เฉพาะแขกของ Hostel ก็ค่อยๆขยายขึ้นมีแขกจากข้างนอกเข้ามากลายเป็น มันกลายเป็นที่พบปะ
อืม
แขกข้างบนก็มานั่งคุยกันคนไม่รู้จักมานั่งคุยกันกลายเป็นว่าพื้นที่ที่เล็กในห้องนอนเนี่ยโดยทางอ้อมแล้วเนี่ยทำให้แขกเนี่ยจำเป็นต้องมาใช้พื้นที่ส่วนกลางเยอะขึ้น
อืม
แล้วก็มารู้จักเพื่อนใหม่เยอะขึ้น รวมทั้งแขกข้างนอกที่เข้ามาผมมีแขกที่ที่เข้ามาทานกาแฟที่นี่แล้วก็มานั่งคุยกับแขกที่พักที่นี่
แฟนหอมมากเลยนะ
ใช่ครับ อ่ามาจากที่เชียงรายนะครับ
เชียงรายเลย
ใช่ครับก็เลยกลายเป็นจุดนัดพบ ก็มากกว่ามากกว่าที่พัก
ท่านครับเสน่ห์ของ Hostel เนี่ยคือผู้คนจากหลากหลายทั่วทุกสารทิศเนี่ย จะเข้ามาปะทะปะทะสังสรรค์กัน
ใช่ครับ
ทางวัฒนธรรมตรงนี้
ใช่ครับมี
มีอะไรตลอดสี่เดือนมีอะไรที่แบบ น่าน่าน่าสนใจไหม
ผมผมว่ามีตั้งแต่ เขามาแล้วก็มาบางคนมาจากคนละทวีปเลยเป็นคนจีนคน มาจากอเมริกาใต้บางคนมาจากยุโรปไปเที่ยวด้วยกัน ได้รู้จักเพื่อนใหม่แล้วก็ได้ได้ได้รู้จักวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันเราจะมาเห็นคนปากีสถานพยายามพูดภาษาจีนเห็นคน คนไทยซึ่งอยากจะมาลองพักแบบนี้ได้คุยกับฝรั่ง
ก็มีคนไทยจริงๆแล้ว Hostel นี่ไม่ใช่เฉพาะชาวต่างชาติต่อไปแล้วนะก็มีคนไทยมามาพักเหมือนกัน
ก็มีหลายแบบ ใช่ ใช่ครับเยอะเหมือนกันหลังๆเริ่มเห็น
ก็เนื่องจากหนึ่งอยู่ในย่านย่านชุมชน
เดินทางสะดวกครับ
สองค่าใช้จ่ายนี่ก็ไม่สูงนักมาสามร้อยบาทต่อเตียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เห็นบอกว่ามีบางบางบางคนอีเมลมาบอกขอมาแลก ที่พักกับทำงานที่ก็มี
ใช่ครับคนขอมาแลกที่พักเนี่ยมีทั้งคนเกาหลีคนสเปนคนอิตาลีเลยครับ มีเขียนอีเมลมาบอกว่าเนี่ยขอเข้ามาพักเข้ามาดูเว็บไซต์แล้วเข้ามาดูรูปแบบของที่พักแล้วสนใจมากเลยอาจจะ ขออยากจะมา ทำงานเป็น front reception ที่นี่
โอ้
บางคนก็บอกว่า มีเว็บไซต์อยู่แล้วตัวเขาเองมีเว็บไซต์เขียนรีวิวเขาก็จะขอเข้ามาพักอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันครับผมก็บอกก็เข้ามาพักได้แต่ว่าขอรีวิวที่มันเป็นจริงนะเพราะว่าไม่อยากให้เขียนแล้วมันเป็นอีกอย่างแล้วกลายเป็นว่าคนที่มาแล้วไม่ชอบหรือว่าคนที่ชอบไม่มีโอกาสมาอะไรเงี้ย
แต่แต่ที่คุณโจ้กำลังทำอยู่จริงๆแล้วเนี่ยผมถือว่าเป็น backbone นะ เป็นกระดูกสันหลังของการท่องเที่ยวเลยนะคนเหล่านี้เนี่ยเขาเขาเขาจะเริ่มจากแบกเป้มาเที่ยวเมืองไทยก่อน แล้วเขาก็มาเสพความเป็นไทยนะครับ
ใช่
มาถึงเชียงกงก็เสพเชียงกงไปไม่ไม่มีการเสแสร้งนะฮะแล้วเขาก็กลับไปเล่าให้เพื่อนเขาฟัง ก็จะมีคนรุ่นใหม่มา
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนเหล่านี้ฮะ จะเป็นตัวกระตุ้น tourism industry เลยการท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคนนี้ก็มาก็เขาอาจจะพักไม่แพงนักแต่เขาก็มาจับจ่ายใช้สอยมา
ครับ
ไปกินไปเที่ยวอะไรเขานะฮะก็
ใช่ครับ เขาพักไม่แพงมาพักที่พักถูกแต่ว่าเขาเลือกที่จะอยู่นานแทนที่จะจ่ายเยอะแต่ว่าอยู่สั้นอะไรเงี้ยครับก็
ใช่ แต่พวกนี้จะไม่ค่อยค่อยประหยัดเรื่องการกินนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาประหยัดเขาประหยัดที่ค่าที่พัก
ใช่ครับ ผมอยากให้ให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งซึ่งมีความเป็นตัวตัวตนอย่างนี้อยู่คือไม่อยากให้พอคนเริ่มมาเที่ยวกันมากขึ้นแล้วก็พยายามไปเปลี่ยนมันมาก อย่างที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้ก็กำลังดีถ้าเกิดจะมีใครมาทำอะไรเพิ่มก็มาทำโดยที่ยังเคารพ
คือทำแล้วยัง ให้เกียรติถูกต้องนี่ไง
ชุมชนอยู่ครับ
ข้างนอกก็ยังมีรถโฟล์คลิฟต์เก่าๆอยู่มีเครื่องอะไรเชียงกงอยู่นะฮะ
ใช่ ใช่ใช่
ท่านผู้ชมครับก็ ที่ Hostel ที่นี่เนี่ยของคุณโจ้นี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งคำตอบนะ สำหรับสำหรับการเคลื่อนตัวไปในอนาคต นี่คือตึกแถวเก่าอายุประมาณเจ็ดสิบแปดสิบปีนะครับ
ครับ
แล้วมีการให้ชีวิตใหม่นะครับ แล้วก็น่าน่าทึ่งมาก คนจากทั่วทุกมุมโลกก็ เข้ามาเรียนรู้
ใช่ครับ
เยาวราชอีกมุมหนึ่งที่นี่
มารู้จักตัวตนของของของเราใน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 ความเป็นจริง
ครับครับ แล้ว planning ก็ยากมากเลยเป็นรูป เหมือนกับไม้จิ้มฟันแหลมเปรี้ยวเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็โหสุดยอดนะครับ
แต่ออกมาก็ก็แขกก็ดูมีความสุข
โอเคผมชอบมากเลยชอบมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ มันมันเหมือนกับเราเราได้เข้าไปดูงานดีๆชิ้นหนึ่งอ่ะแล้วมีความหลากหลายนะครับก็ขอบคุณคุณโจ้มากที่ให้เรามาเยี่ยมชมนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ท่านผู้ชมครับโอกาสหน้าเนี่ยถ้าผมเจอบ้านสวยๆนะครับ เท้าสวยๆตึกแถวสวยๆนะครับ หรือ Hostel สวยๆเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกนะครับก็หวังว่าความรู้ที่รับจากการดูรายการครั้งนี้ก็นำไปใช้ในการปรับปรุงบ้านของท่านครับ นะที่นี่ยากมากเลยตั้งแต่ดูมานี่โปรเจกต์นี้ยากสุดเลยนะ
ครับ
แหลมนี้เลยนะ
ครับ
แล้วก็เสียงเสริงนี่ดังหมดเลย
ใช่ก็เป็นเสียงจริงเลยครับมีทุกอย่างเสียงตีเหล็กเสียงตุ๊กตุ๊กมีทุกอย่างครับ
อ่า เสียงครับ ครับ ครับนี่ก็นี่ก็ชีวิตของของเยาวราชจริงๆครับก็วันนี้ก็มีสาระน่ารู้เพียงแค่นี้ครับก็ผมขออนุญาต enjoy กับกาแฟหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมทานด้วยครับ
เยี่ยมมากเลย